สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้พาพบกับเกม Bus Simulator Ultimate ลำปางลพบุรีนะ วันนี้เราจะขับรถจากลำปางไปที่ลพบุรี ด้วยรถสกินรถของบขสเก้าเก้าเก้าสีน้ำเงิน หัวโหนก <laughs> รถหัวโหนก โอ้ เดี๋ยวเราจะเข้าไปรับผู้โดยสาร ที่ชานชาลา ก็คือจริงๆคลิปนี้อัดไว้นานแล้วแต่ว่าไม่ได้มาพากย์นะ เพราะว่า เสียง เสียงไม่มีนั่นเอง ไม่สบายนะเพิ่งหายดี เราจะเข้าที่ชานชาลาแล้วนะจ๊ะ เลขอะไรนะ ผู้โดยสารผู้โดยสารรอขึ้นรถแล้ว คนขับก็เอือยุ <laughs> เอือยุ ชานชาลาหมายเลขสิบนะจ๊ะ ผู้โดยสารเตรียมกระเป๋าใบเบลเลอร์เตอร์เลย แวบ จอด ขอจอดแป๊บหนึ่งนะจ๊ะ ไม่ตรงไม่ตรง อ่าเรียบร้อย
Dear passengers, it is the departure time for the vehicle.
ประกาศนะคะประกาศ ผู้โดยสารที่ ซื้อตั๋วจากลำปางไปลพบุรีนะ
Please take your seats.
ตอนนี้รถได้มาจอดที่ชานชาลาหมายเลขสิบเรียบร้อยแล้ว ขอให้ทุกท่านนะนำสัมภาระไปที่ช่องเก็บสัมภาระให้เรียบร้อยนะจ๊ะ กระเป๋าใบเล็กใบเล็กเล็กพกติดตัวนี่สามารถนำขึ้นที่รถได้ ส่วนกระเป๋าใบใหญ่ๆนะ นี่เลยพนักงานของเราไปยืนรออยู่ เอาไปเก็บที่ช่องสัมภาระได้เลยนะจ๊ะ รถของเรามี ป้ายแท็กนะ จะได้ไม่ไม่หลงนะจ๊ะ ไว้กัน กันเหนียวนะจ๊ะ มีคนแอบเอาของเราไปอะไรงี้ พนักงานจะทำการเช็คตั๋วนะครับ มี สามสิบห้า ใบ
Let's get started.
ขึ้นครบแล้ว
Drive safe.
เราจะทำการออกเดินทางแล้วนะจ๊ะ เรียนแจ้งผู้โดยสารทุกท่านนะจ๊ะ ที่นั่งรถตอนนี้แล้วเด้อ ให้ทำการคาดเข็มขัดนิรภัยให้เรียบร้อยเพื่อ การ การเกิดอุบัติเหตุกันได้หรือเปล่า ไม่ใช่ดิ อ่า เพื่อความปลอดภัยของตัวท่านเองนะคะ คาดเข็มขัดให้เรียบร้อยตลอดจนการเดินทาง อ่า เดี๋ยวสักพักหนึ่งเดี๋ยวจะ เตรียมอาหารว่างให้นะคะ เดี๋ยวขอออกขับรถออกไปสักพักก่อน
เลี้ยวซ้ายข้างหน้า เลี้ยวขวาเพื่อไปถนนเส้นหลัก ขับตรงไป อีก สามร้อย เมตรข้างหน้าใช้ทางเบี่ยงขวาเพื่อเตรียมเลี้ยวขวา
Exit right.
หืมหัวรูดไปหนึ่งที I am too young to die ผู้โดยสารบอก <laughs>
ข้างหน้ามีปั๊มน้ำมันนะครับ เดี๋ยวพาแวะแป๊บนึง มันจะมีโมบิลใช่ไหมโมบิน โบบิน <laughs> เราไม่เติมนะ รถ รถใหญ่อยู่ น้ำมันเยอะ แวะมาเฉยๆ แวะ พาแวะเลี้ยวมาดูเฉยๆ อืม ตอนนี้ได้เวลาอาหารว่างแล้ว เราจะให้ผู้ช่วยของเรานะครับ ไปนำอาหารว่างมาให้ ผู้โดยสาร อยากได้กาแฟร้อนแจ้งได้เลยนะจ๊ะ มีน้ำร้อนให้บริการจ้ะ อาหารว่างวันนี้ก็จะเป็น เว็บด็อกนะคะ เว็บด็อก ฮอทดอก ฮอทดอกนะฮะ เป็นขนมปังฮอทดอกนะ ข้างในก็มีชีสเยิ้มเยิ้ม ชีสเยิ้มเยิ้มเด้อ อร่อยแซ่บหลายแซ่บหลาย แล้วก็มีขนมปังชิฟฟ่อนนะจ๊ะ มีรสช็อกโกแลต รสใบเตย รสวานิลลาเด้อ <coughs> มีโอวัลตินด้วยสำหรับใครที่ไม่อยากกินกาแฟนะจ๊ะ ใครอยากกินกาแฟนะจ๊ะ บอกเขาได้นะจ๊ะ ตอนนี้เขาเข็นรถมาแล้วนะจ๊ะ ผู้โดยสาร ผู้โดยสารแจ้งพนักงานของเราได้เลยนะจ๊ะ นี่ท่านกำลังเสิร์ฟ กำลังเสิร์ฟให้ท่านอยู่นะจ๊ะเนี่ย ดูดูเข็นเข็น โอ้โห น่าจะของหนักนะฮะ เข็นแบบหนักๆอ่ะ <laughs> ผู้โดยสาร advance มากนะจ๊ะ มีเข็นล้อรถเข็นด้วยเดี๋ยวนี้ มีไวน์ด้วยป่ะนะเหมือนขวดไวน์นะ เฮ้ยเขาไม่ให้เอาแอลกอฮอล์ให้ผู้โดยสารโถเอ้ย ใช่ไหม อ่ะเขาเข็นกลับแล้วนะตอนนี้ใคร โอ้โห รถตำรวจเต็มเลย <laughs> รถตำรวจเต็มเลย อืม พูดถึงแอลกอฮอล์ไม่ได้เลยสินะ ตำรวจเดี๋ยวตำรวจจอด เดี๋ยวตำรวจให้แวะนะ ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ ต้องสองคันเนี่ย โอเคนะจ๊ะ รอบแรกเสร็จไปแล้ว เดี๋ยวอีกรอบนึง เดี๋ยวให้ ก่อนใกล้ถึง นะจ๊ะ อ่า ขอให้อร่อยกับอาหารว่างของเรานะจ๊ะ อุ้ย อยากขยับเข้าไปใกล้เธอ <laughs> อยากเข้าไปใกล้พี่รถขนของเมื่อกี้ ขอประทานอภัยนะผู้โดยสาร ขับรถใกล้ไปหน่อย ตอนนี้เราอยู่ในอุโมงค์นะครับ
จุดพักรถอยู่ข้างหน้าประมาณ แปดร้อย เมตร อย่าขับกายหลักพาผู้โดยสารแวะนำเด้อฮูบ่
ฮู้แล้วจ้า ผู้โดยสารยังบ่อิ่มเมื่อกี้ ผู้โดยสารยังไม่อิ่มนะครับ ก็คือ กินแค่ของว่างนิดหน่อยเอง ผู้โดยสารบอกอยากกินก๋วยเตี๋ยวอะสั้น เดี๋ยวพาแวะก่อนนะครับ เรียนแจ้งผู้โดยสารทุกท่านนะครับ ที่ขึ้นรถจากลำปางนะครับ ไป ลพบุรี ตอนนี้รถของเราได้มาถึง ศูนย์พักอาหารนะครับ ศูนย์พักอาหาร <laughs> โอ้ย เห็นไหม เห็นไหม พอตั้งใจแล้วมันแบบพูดอะไรวะ เออ ตั้งใจหรือไม่ตั้งใจก็พูดผิดตลอด <laughs> โอเค เอาใหม่ เรียนแจ้งผู้โดยสารทุกท่านนะคะ ตอนนี้เราได้มาจุดพักรถแล้วนะคะ เราจะทำให้ อ่า เราจะจอดรถให้ผู้โดยสารนะครับ ทำการลงไปรับประทานอาหารพักผ่อนหย่อนใจนะจ๊ะ ไปกินข้าวมันกงมัน
Dear passengers, our driver announced a thirty-minute break.
ไก่เด้อ ก๋วยเตี๋ยวเมื่อกี้เขาบอกว่ากินก๋วยเตี๋ยวไก่มาละมาสั้น
Please your seats at the end of your break.
ก็ มาจอดให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ให้เวลา สามสิบ นาทีเด้อ ไปรับประทานอาหารกินน้ำกิน เอ่อ ห้องน้ำ เอ่อ ไปห้องน้ำให้เรียบร้อยนะจ๊ะ มาเจอกันนะจ๊ะ เรียนแจ้งผู้โดยสารทุกท่าน ตอนนี้รถของเรากำลังจะเดินทางออกมาแล้วนะคะ
Dear passengers, catering will be provided shortly. Please move your seats up and set up your tray tables. Enjoy your meal.
อีกหนึ่งร้อยเมตรเลี้ยวขวา
Exit right. You have reached your destination.
อีกหนึ่งร้อยเมตรเลี้ยวขวา เลี้ยวซ้ายข้างหน้า เลี้ยวขวาข้างหน้า
ขณะนี้รถโดยสารของเรานะครับได้เข้ามาบขส.ลพบุรีเรียบร้อยแล้วนะครับขอให้ผู้โดยสารทุกท่านเตรียมตัวให้เรียบร้อยนะครับ เช็คสัมภาระพวกอุปกรณ์โทรศัพท์มือถือกระเป๋าตรงกระเป๋าตังค์ให้เรียบร้อยเด้อของมีค่านะครับบนรถนะให้เช็คให้เรียบร้อยก่อนลงจากรถนะครับเพื่อป้องกันการเสียหายของทรัพย์สินของท่านเองนะขอขอบคุณที่ใช้บริการรถของเรา เดี๋ยวครั้งหน้าไปที่ไหนกันนั้นมาพบกันใหม่ได้เลยนะครับ เดี๋ยวแอดมินไปเก็บทองรอนะจ๊ะ ขอบคุณที่ดูจนจบนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ให้กำลังใจกันโดยกดไลค์กดแชร์ได้เลยนะจ๊ะ ขอขอบคุณที่รับชมนะครับผมไว้เจอกันใหม่นะคะ